นี่เป็นสีประมาณนี้น่าจะพอดีกับหน้าบิ๊กนะคะ ขาวเหลืองเนาะโอ้เอยใด แล้วลงไปปุ๊บอ่ะจะมีความแบบ matte เลย ไม่ค่อยเล่นแสงนะเห็นปะคือบิ๊กรู้สึกว่าเนื้อเขามีความแบบเซ็ตตัวเร็วเหมือนกันประมาณหนึ่งแล้วก็ แต่หน้าฝั่งนี้อย่างที่บอกไปแอบมีเป็นคราบนิดนึงเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ว่าจะเป็นยังไง Velvet Matte นะ หน้านวลหน้าเนียนโอเคสอบผ่าน สวัสดีค่ะกลับมาพบกับบิ๊กแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวรองพื้นออกใหม่นะคะ จากแบรนด์ที่บิ๊กก็รีวิว cushion ของเขามาบ้างนะ แล้วก็ แต่รองพื้นของเขาอ่ะบิ๊กยังไม่เคยรีวิว แต่ cushion อ่ะบิ๊กรีวิวไปสองตัวแล้วนะ นั่นก็คือแบรนด์ You ค่ะ หรือ Y O U ล่าสุดนะคะเขาออกรองพื้นตัวใหม่มาเป็นน้องคนนี้เลยค่ะ Nutriwear Foundation นะคะ เดี๋ยวมาดูกันซิว่ารองพื้นตัวใหม่จากทางแบรนด์ Y O U หรือแบรนด์ You ใช้แล้วผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ กด Subscribe Channel bbingbig ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่อง Big นะ ถ้าทำทั้งหมดแล้วก็ไปดูเลยค่ะว่ารองพื้นใหม่จากแบรนด์ You I จะ love you หรือเปล่า วันนี้เราอยู่กับ Y O U Nutriwear Part Perfect Cover Velvet Liquid Foundation เอส พี เอฟ สามสิบห้า พี เอ สองบวก น้องคนนี้นะคะ ราคาที่บิ๊กเช็คล่าสุดใน Shopee คือ สองร้อยแปดสิบเก้า บาท มีมาให้เลือกทั้งหมด สี่ สีนะคะ สีที่บิ๊กเลือกมาในวันนี้คือ ดับเบิลยู เจ็ดศูนย์สาม นะ ก็ เป็นสีประมาณนี้ เดี๋ยว กดให้ดู นี่ เป็นสีประมาณนี้ น่าจะพอดีกับหน้าบิ๊กนะคะ ขาวเหลืองเนาะ โอ้ เอยใด วันนี้ก็จะเป็นรีวิวเชิงแบบ first impression นะ เป็นการเหมือนลองใช้แล้วก็รีวิวไปในตัวนะคะ packaging ที่เขาให้มานี่คือมีความหรูหรานะ เนี่ยเห็นปะ เป็นขวดรูปทรงที่บิ๊กไม่เคยเห็นมาก่อน ด้านหน้ามีความแบบมน ด้านหลังมีความเหลี่ยมตัดนะคะ เปิดเข้ามาก็เจอกับหัวปั๊มแบบนี้นะ มาในขนาด ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ ก่อนจะไปลองใช้จริงนะคะ เดี๋ยวมาพูดถึงคำเคลมดีกว่าว่ารองพื้นตัวใหม่จาก Y O U เขาเคลมเรื่องอะไรกันบ้างค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ รองพื้นของ Y O U รุ่นนี้เขาบอกว่าเป็น finish แบบ Velvet Matte นะคะ ติดทนยาวนานถึง สามสิบ ชั่วโมงเลย ที่สำคัญนะคะ เป็นรองพื้นที่ให้การปกปิดและก็เบลอผิวสวย เขาบอกว่าใช้แล้วผิวสวยเสมือนจริง น้องคนนี้นะคะ เป็นรองพื้นที่ใส่สารบำรุงมาด้วยนะ หลักๆเลยที่เขาแบบเด่นแล้วก็ชูก็คือ ไฟว์ เอ็กซ์ Ceramide นะคะ ก็คือ ceramide ห้า ชนิดเลยนะ และรองพื้นตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นรองพื้นที่คุมมันด้วยนะ เป็นรองพื้นที่เนื้อบางเบาเกลี่ยง่าย เดี๋ยวมาลองใช้จริงกันดีกว่านะว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงกับรองพื้น Y O U ตัวใหม่ค่ะ ขยับเข้ามาใกล้ๆนะคะ จะได้เห็นการปกปิด texture บนหน้านะ บิ๊กก็ยังมีแบบรอยสิวเหมือนเดิม เดี๋ยวบิ๊กก็ขอเขย่าน้องก่อน แล้วก็เดี๋ยวบีบไว้ที่หลังมือสัก สามปั๊ม ประมาณนี้นะคะ ก็จะวนๆเนื้อ warm เนื้อก่อนนะ ก่อนที่จะลงไปที่หน้า แล้วก็ปาดไปเลยที่ผิวอย่างนี้เนาะ ประมาณนี้ไปก่อน แล้วก็จะใช้พัฟ cushion Super Mom ตัวเดิมนะคะ ใครยังไม่มีนะ ต้องมีนะ เพราะมันดีมาก ตบค่ะ เนื้อเขาเบาดีนะ แล้วก็เกลี่ยง่ายอ่ะ ใช้พัฟตบๆเกลี่ยๆเนื้อก็คือเนื้อไปอ่ะ เนื้อค่อนข้างลื่น แต่ว่าการปกปิดอาจจะเป็นยังไงดูนะ อาจจะยังไม่ได้กริบตั้งแต่ครั้งแรกที่ลงนะคะ ต้องบิวเพิ่มอะ layer แรกที่ลงได้ประมาณ medium coverage นะ แต่ว่าชอบที่เนื้อมีความแบบบางเบาสบายหน้านะคะเนี่ย เห็นปะ เนื้อมันดูเบาแล้วก็กลืนผิวดีมาก สี ดับเบิลยู เจ็ดศูนย์สาม ก็ค่อนข้างพอดีหน้าบิ๊กนะ เออ แล้วลงไปปุ๊บอ่ะจะมีความแบบ matte เลย ไม่ค่อยเล่นแสงนะ เห็นปะ ความแบบเล่นแสงคือลงปุ๊บค่อนข้าง matte เลย น่าจะเหมาะมากๆนะกับคนที่แบบผิวมันเอ่ยใดนะ แบบบิ๊ก แต่ก็ไม่รู้ว่าระหว่างวันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราต้องมาดูกันยาวๆ อ่ะ อันนี้บิวเพิ่มนะคะ จะเป็นอย่างผิวจะกริบขึ้นไหมถ้าแบบ บิว layer เพิ่มไปอีก บิวเพิ่มก็ได้ประมาณเกือบเกือบ full coverage นะคะ ไม่ได้กริบขนาดนั้น ตอนแรกพี่บอกว่าเนื้อมีความเกลี่ยง่ายใช่ไหม แต่เกลี่ยง่ายในที่นี้คือต้องค่อยๆลงทีละด้านนะ แล้วก็ลงทีละ layer คือบิ๊กรู้สึกว่าเนื้อเขามีความแบบเซตตัวเร็วเหมือนกันประมาณหนึ่ง แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้น แอบเหมือนเป็นคราบหน้าแก้มนิดนึงนะ แต่วันนี้ก็เป็นการรีวิวแบบ first impression เนาะ ก็ยังไม่อยากตัดสินอะไรเยอะ ผลลัพธ์เป็นแบบนี้เลย before after ค่อนข้างให้ผิวที่ดูกริบสวยดีนะ แล้วก็เป็นธรรมชาติเนี่ยเห็นปะ มันดูเป็นผิวๆ แต่ว่าเป็นผิวที่ดูดีขึ้น ผิวเสมือนจริงตามที่ทางแบรนด์เคลมเลยนะ finish ก็จะมีความแบบ matte เนี่ย velvet matte เล่นแสงน้อยมากนะ การเบลอผิวต่างๆก็ถือว่าทำได้โอเค อืม แต่หน้าฝั่งนี้อย่างที่บอกไปแอบมีเป็นคราบนิดนึง เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ว่าจะเป็นยังไง ภาพรวมเป็นประมาณนี้สำหรับรองพื้น Y O U ตัวใหม่นะ อ่ะ ลงอีกท่าหนึ่งกันค่ะ มาดูว่าฝั่งนี้จะเป็นยังไงเนาะ หน้าแก้มบิ๊กจะเป็นภาพเหมือนด้านนั้นหรือเปล่า หน้านี้ไม่เป็นนะ เออ แปลกเหมือนกัน หรือหน้าฝั่งนี้บิ๊กมีปัญหาเยอะกว่า ไม่แน่ใจ แต่หน้าฝั่งนี้ไม่เป็นนะ หน้าค่อนข้างเนียนดีเลย เดี๋ยวมาดูกันยาวๆเนอะว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่าถ้ามองไกลๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราลองเอาฟองน้ำตบแห้งตบอีกทีหนึ่งเพื่อช่วยลดปัญหาได้นะ แต่ภาพรวมผิวโอเคนะ อืม คือ finish ผิวหรือว่าการปกปิดอะไรอย่างเงี้ยของเขาอ่ะไม่ได้แย่เลย ทำได้ค่อนข้างดี แต่เนื้อมีความแบบแห้งไวอย่างที่บอกนะคะ ไม่แนะนำว่าให้ลงทั่วหน้าแล้วเกลี่ยนะ นึกว่าไม่น่ารอด อาจจะเป็นคราบหนักมาก ต้องแบบค่อยๆลงไปทีละส่วน อ่านข้างกล่องก็ไม่ได้มีวิธีการใช้ที่แบบ เออ special นะ ก็เป็นการแบบลงไปทั่วหน้าใช้อุปกรณ์ในการเกลี่ยทั่วไปนะ นี่ประมาณนี้ผลลัพธ์ลงไปแล้วทั่วหน้า หน้าเนียนนะ เอาจริงคือหน้าเนียนเลยนะเห็นปะ แต่หน้าฝั่งนี้ทำไมมันถึงเป็นคราบอ่ะ ให้ดู หน้าฝั่งนี้มันเป็นคราบ แต่หน้าฝั่งนี้ไม่เป็น ก็เลยงง หรือว่าตอนที่บิ๊กลงฝั่งนี้บิ๊กลงเยอะ แล้วก็เหมือนเกลี่ยน้องช้าเหรอ มันก็เลยเป็นคราบไปที่ผิวนะ อันนี้ก็อาจจะผิดที่บิ๊กเองนะคะ วันนี้เป็นการรีวิวแบบ first impression เนอะ เป็นการลองใช้ครั้งแรกก็ประมาณนี้นะคะ เราไม่โทษทางรองพื้นนะครับ อาจจะผิดที่บิ๊ก แบบลงเนื้อน้องเขาแบบช้าไปหน่อย เพราะว่าเนี่ยมันจะมีความเหมือนแบบแห้งของรองพื้นค่อนข้างเร็วนะคะ เนี่ยเห็นไหม คือมันแห้งแล้วก็เซ็ตตัวค่อนข้างไวมาก แบบมันเกาะไปที่ผิวเร็วกว่ารองพื้นปกติทั่วไปนะ อย่างที่พี่บอกไปก็เลยว่าค่อยๆ layer ทีละชั้น แล้วก็ทีละส่วนไม่ลงแบบทั่วหน้าแล้วค่อยเกลี่ยบิ๊กว่าไม่รอดแน่นอน ต้องค่อยๆเกลี่ยค่อยๆ blend ไปทีละส่วนทีละชั้นนะ จะได้ผิวที่แบบโอเคเลยนะ เป็นรองพื้นที่ให้การปกปิด medium เกือบ full coverage นะคะ บิวได้กรุบกริบนะ ใครที่มีรอยชัดมากๆ อาจจะยังเห็นอยู่ อาจจะต้องพึ่งคอนซีลเลอร์เข้าช่วยนะ แต่ส่วนตัววันนี้บิ๊กการปกปิดประมาณนี้โอเคแล้วนะคะ การเบลอผิวในส่วนหน้าฝั่งนี้ หรือว่าหน้าฝั่งนี้อะไรหน้าแก้มรูขุมขนน่ะเขาก็เบลอได้ดีนะ แต่ว่ารูหลุมสิวบิ๊กว่ายังยังไม่ขนาดนั้น เออในส่วนรูขุมขนนะโอเค แต่ว่าใครที่มีรูหลุมสิวอะบิ๊กว่ายังไม่ได้เบลอผิวตรงส่วนที่เป็นรูขุมขนได้ดีเท่าไหร่นะ Finish นี่มีความแบบ velvet matte แบบ matte เลยแหละ พูดกันตามตรงก็คือ matte เลย คนหน้ามันมากๆอาจจะชอบนะ แต่ถ้าใครแบบผิวผสมหรือหน้ามีความแห้งอ่ะบิ๊กว่าอาจจะยัง เพราะว่าพอเซ็ตตัวแล้วมันมีความเหมือนแบบกึกของหน้านิดนึง อันนี้พูดกันตามตรงเลย เดี๋ยวบิ๊กขอไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือก่อน เดี๋ยวมาดูกันว่า finish look จะเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวเรามา wear test กันยาวๆ สิบ ชั่วโมงเนาะกับหน้านี้ของรองพื้น Y O U ตัวใหม่ค่ะ กลับมาแล้วค่ะ finish look เป็นประมาณนี้เลย งานผิวของรองพื้น Y O U ก็เป็นประมาณนี้นะคะ matte velvet matte นะ หน้านวลหน้าเนียนโอเคสอบผ่าน คือแต่งหน้าเสร็จใหม่ๆ มันก็สวยตลอดแหละเนาะ แต่เดี๋ยวมาดูกันยาวๆว่าหน้านี้กับรองพื้น Y O U ตัวใหม่นะคะ ผลลัพธ์จะเป็นยังไงเมื่อผ่านไปแล้ว สิบ ชั่วโมงนะ ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงห้าสิบเก้า นะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีก สิบ ชั่วโมงข้างหน้า หน้านี้จะยังสวยแบบนี้อยู่หรือเปล่านะคะ เป็นกำลังใจให้บิ๊กแล้วก็รองพื้น Y O U ด้วยนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ บ๊ายบาย กลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีนะคะ ผ่านไปแล้ว สิบ ชั่วโมงค่ะ กับรองพื้นตัวใหม่จาก Y O U นะคะ Nutriwear Foundation นะ ผลลัพธ์ สิบ ชั่วโมงกับคนหน้ามันเป็นแบบนี้เลย เป็นไงบ้าง คนหน้ามันแบบบิ๊กบิ๊กว่าโอเคสอบผ่านนะ ส่วนตัวแล้วไม่ได้แบบซีเรียสเรื่องความมันเท่าไหร่ถึงแม้ว่าจะมีขึ้นมาแบบนิดๆ นี่ หน้าแก้ม เนอะ ตรงนี้ T-zone เนาะ ความมันมีขึ้นมาประมาณนี้ ไม่ถึงกับเยิ้มนะ โอ้ ให้ผ่านอยู่ แล้วก็อาการหยือหยาก็มีอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะคะ นี่ ไม่อยู่ในเกณฑ์กลางๆ ซอกจมูกนี่อาจจะตกแบบร่องเยอะหน่อยนะ แล้วก็หน้าแก้มฝั่งเนี้ยที่ตอนเช้ามันมีความแบบเหมือนเป็นคราบอ่ะ แต่พอแต่งหน้าเสร็จแล้วผ่านไปแล้วตลอดทั้งวันน่ะ มันก็ไม่ได้ต่างจากฝั่งนี้ที่ไม่ได้เป็นนะ เออ ถือว่าโอเค แต่ว่าแค่จุดเนี้ยที่หน้าวิชอบแบบบ้วนรองพื้นต่างๆอ่ะ ก็จะมีอยู่บ้างนิดนึงเนาะ อืม ส่วนตรงจมูกก็เป็นประมาณนี้เนาะ เออ ภาพรวมจุดอื่นที่บิ๊กไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ผิวสวยดีนะ หน้ายังแบบนวลเนียนดีอยู่แต่แค่ ถ้าตรงนี้ลดน้อยลงได้ก็โอเค แต่ราคาสองร้อยกว่าบาทนะแก ต้องคิดอะไรเยอะอีก <laughs> เนาะ แต่รองพื้น ดับเบิลยู เจ็ดสามศูนย์ กับบิ๊กก็ว่ามีความเหลืองอยู่พอสมควรนะ เห็นปะคอบิ๊กจะมีความแดงๆหน่อย แต่ว่าหน้าก็จะมีความเหลืองหน่อย โอเค anyway ภาพรวมถือว่าโอเคสอบผ่านนะกับคนหน้ามัน สิบ ชั่วโมงเนาะ อ่ะ มาซับหน้าด้วยทิชชู่กันนะคะ ซับหน้าด้วยทิชชู่ไปแล้วนะคะ ผิวกลับมา matte สวยดีนะ แล้วก็มีหลุดติดทิชชู่เท่านี้นะคะ อยู่ในเกณฑ์ไม่มากไม่น้อยนะ กลางๆ ถือว่าโอเคเลย ไม่ได้ติดออกมาเยอะจนน่าเกลียด แล้วบนหน้าล่ะเป็นไงบ้าง ปริมาณรองพื้นยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างแน่นนะ เออ แต่วิรู้สึกว่าช่วงเนี้ยเหมือนรองพื้นมันบางลงปะ เออ ไม่แน่ใจเนาะ เนี่ยเหมือนรองพื้นมันบางลง แล้วมันเห็นความแบบแดงของผิวขึ้นมานะ แต่จุดอื่นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ ตรงนี้มันอาจจะแบบเหมือนความมันออกมาเยอะ เป็น T-zone เป็นจุดที่มันหน้ามันเนาะ ตัวน้ำมันอาจจะไปละลายตัวรองพื้นทำให้มันดู melt แล้วพอซับหน้าด้วยทิชชู่ไปอ่ะ มันอาจจะดึงเอารองพื้นออกมาได้นะคะ มันก็เลยดูบางลง แต่จุดอื่นก็ผิวสวยดีนะ จุดที่มันไม่ได้มีความมันเยอะอ่ะ จุดถัดมาเป็นการทดสอบกันน้ำกันเหงื่อจำลองนะคะ เหมือนเดิมกับน้องฟ็อกซี่ตัวนี้นะคะ มาฉีดไปเลย น้ำฉ่ำๆเหมือนเดิมนะ อ่ะ น้ำเกาะน้ำไหลเป็นเม็ดๆเบื้องต้นคือสอบผ่าน แล้วเดี๋ยวเอานิ้วถู นิ้วถูเป็นไงบ้าง เหมือนมีหลุดนิดนึงนะ นิดเดียวจริงๆ ไม่ได้ทำให้แบบดูแย่อะเออ ดังนั้นเวลาใครเหงื่อออกแล้วใช้รองพื้น YOU ตัวนี้ไปนะคะ ไม่แนะนำให้ใช้มือแบบปัดปาดเหงื่อออกนะ อ่ะ มาที่ทิชชู่กันบ้างเนาะ หลุดไหม หลุดไหม ไม่หลุดนะ ใช้ทิชชู่ซับไม่หลุด ดังนั้นใครที่เหงื่อออกแล้วใช้รองพื้น YOU หรือเป็นคนที่เหงื่อออกเยอะ อยากจะซับเหงื่อออกอ่ะ ไม่ใช้มือปาด ใช้ทิชชู่ในการซับนะคะ นี่เห็นปะ ใช้ทิชชู่ซับแล้วมันไม่หลุดนะ ภาพรวมการกันน้ำบิ๊กว่าโอเคเลย มาสรุปการใช้งานกันดีกว่านะคะสำหรับรองพื้น YOU ตัวใหม่นะคะ NutriWear Foundation แต่ละจุดพี่ให้คะแนนไงบ้างค่ะ หนึ่ง ในส่วนการปกปิดนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรองพื้นที่ให้การปกปิดที่ค่อนข้างสูงเลยนะ แต่ถ้าลง layer แรกนะบิ๊กว่าจะได้ประมาณ แปดสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น medium เกือบ full coverage นะคะ บิวได้กรุบกริบนะ อย่างวันนี้ก็ค่อนข้างเก็บรอยบนหน้าได้โอเคเลย เป็นรองพื้นที่ปกปิดสูงอีกตัวหนึ่งเลย ในส่วนการปกปิดนะคะบิ๊กขอให้คะแนนอยู่ที่ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ ค่ะ สอง ในส่วนความบางเบานะคะ นี่ก็เป็นรองพื้นปี สองพันยี่สิบห้า จาก Y O U เนอะคือถ้ามันยังดูหนาดูเตอะดูโบกอยู่อะบิ๊กว่าก็ไม่ใช่แหละ ไม่ควรเกิดมาในปีนี้แล้วนะคะสำหรับรองพื้นแบบนั้น ซึ่งตัวเนี้ยก็บางเบาดีนะคะกลืนผิวนะเนี่ยเห็นปะดูเป็นธรรมชาติไม่ได้ดูหนาไม่ได้ดูโบกอะคะแนนความบางเบาเอาไป สิบ เต็ม สิบ ไม่หักค่ะ สาม ในส่วนความติดทนนะคะ ภาพรวมผ่านไปแล้ว สิบ ชั่วโมงก็ถือว่าติดทนดีนะ ซับหน้าด้วยทิชชู่ออกมาก็มีหลุดอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติไม่ได้น่าเกลียด และทดสอบการกันน้ำกันเหงื่อจำลองไปก็ถือว่ากันน้ำได้ดีนะคะ แต่ถ้าใช้มือปาดหรือมือเช็ดอะไรอย่างเงี้ยก็มีหลุดออกมาบ้างนิดๆหน่อยๆนะ ส่วนคนที่หน้ามันมากๆอ่ะ แล้วมีการแบบซับหน้า touch up หน้าระหว่างวันนะก็อาจจะมีปัญหารองพื้นหลุดได้รองพื้นบางได้นะคะ คือมันไม่ได้หลุดจนน่าเกลียด มันแค่เหมือนว่าความหนาแน่นของรองพื้นน่ะมันดูแบบบางลงกว่าตอนเช้านะคะ ภาพรวมความติดทนพี่ขอให้คะแนนอยู่ที่ เก้าจุดเจ็ดห้า เต็ม สิบ ค่ะ ข้อ สี่ ในส่วนการควบคุมความมันนะคะ บิ๊กคือคนหน้ามันคนหนึ่งเนาะ และวันนี้ก็ใช้ชีวิตมาแล้ว สิบ ชั่วโมงสำหรับรองพื้นตัวนี้จาก Y O U นะคะ การคุมมันบิ๊กว่าทำได้โอเคนะ สอบผ่าน มีความมันขึ้นมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะ ไม่ได้น่าเกลียด ไม่ถึงกับว่าหน้าเยิ้มเป็นไข่ดาวแบบหน้าเมือกรับไม่ได้ ไม่ถึงขั้นนั้นนะ ความมันขึ้นมาถือว่าน้อยเลย และพอซับหน้าไปแล้วด้วยทิชชู่อะ ผิวก็กลับมาสวยดีนะ แต่ถ้าต้องให้คะแนนในส่วนการควบคุมความมันสำหรับรองพื้นตัวนี้จาก Y O U นะคะ บิ๊กขอให้คะแนนอยู่ที่ เก้าจุดสองห้า เต็ม สิบ ค่ะ ข้อ ห้า ข้อสุดท้ายในส่วนความผิวสวยนะ ภาพรวมคือผิวสวยโอเคเลยเห็นปะ มันมีการเบลอผิว มีความแบบกลืนผิว finish ก็คือ matte velvet matte ตามที่แบรนด์เคลมเลยนะคะ เนี่ยผ่านไปแล้ว สิบ ชั่วโมง ผิวหน้าจุดที่บิ๊กไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ผิวเนียนสวยดูดีเลย แต่ถ้าใครมีปัญหาแบบบิ๊กคือหน้าบ้วนรองพื้นง่าย หน้าบ้วน cushion ง่ายอะไรเงี้ย ก็อาจจะมีบ้างอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะ ยังไม่ถึงกับว่าน่าเกลียดจนเกินไป คือมันก็มีขึ้นมากลางๆแหละ แต่พอซับหน้าด้วยทิชชู่ไปแล้วอ่ะ ก็ผิวกลับมาดูดีขึ้นนะ แต่สี ดับเบิลยู เจ็ดศูนย์สาม ก็จะมีความเหลืองอยู่นิดนึงนะคะ แต่ถ้าต้องให้คะแนนการบวกลบคูณหารและในส่วนความผิวสวย บิ๊กขอให้คะแนนอยู่ที่ เก้าจุดสองห้า เต็ม สิบ ค่ะ บอกเลยว่ารองพื้น Y O U ตัวนี้นะคะ เป็นรองพื้นราคา สองร้อย กว่าบาทที่ทำออกมาคุณภาพเลิศมากนะ มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สี ภาพรวมเนี่ย คนหน้ามันใช้มาแล้ว สิบ ชั่วโมง บิ๊กให้ผ่านนะ คุมมันโอเค ติดทนคือสอบผ่าน แล้วก็ผิวสวยตลอดทั้งวัน แต่ก็เตือนหน่อยแล้วกันสำหรับมือใหม่อ่ะ บิ๊กอาจจะยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่าอย่างที่บิ๊กลองใช้มาตอนเช้า บิ๊กรู้สึกว่าเนื้อเขาอ่ะเซ็ตตัวค่อนข้างเร็วนะคะ พอเซ็ตตัวปุ๊บแล้วเหมือนมันยึดมันเกาะกับที่ผิวไปเลยอ่ะ คือถ้าใครไม่ได้ลงรองพื้นเก่ง เกลี่ยรองพื้นเก่ง อาจจะเกิดการเป็นคราบหรือว่ารองพื้นไม่สวยได้นะคะ แต่ถ้าใครที่แบบอุ๊ย เป็นมือโปรนิดนึงแต่งหน้ามาแล้วมีทักษะในการลงรองพื้นที่ค่อนข้างดีนะคะ และเป็นคนหน้ามันอะบิ๊กว่าตัวนี้คือตอบโจทย์เลยนะ เพราะว่า finish เขาจะมีความแบบ velvet matte เนาะซึ่งเหมาะมากกับคนหน้ามัน และการคุมมันก็ถือว่าทำดีสอบผ่าน ส่วนคนผิวแห้งผิวผสมอะไรเงี้ยบิ๊กอาจจะยังไม่ค่อยแนะนำผิวผสมอะพอใช้ได้ แต่ว่าต้องบำรุงแบบดีๆเลยนะคะ แบบผิวชุ่มชื้นเลย ส่วนคนหน้ามันใช้ได้สอบผ่านแน่นอนนะคะ ใครสนใจรองพื้น YOU ตัวใหม่นะคะบิ๊กปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะสำหรับ YouTube Shopping และก็ใน description ในบิ๊กหาลิงก์จาก Lazada มาแปะไว้ให้ค่ะ วันนี้บิ๊กต้องลาไปแล้วนะคะ อยากให้บิ๊กทำคอนเทนต์อะไรอีก รีวิว beauty item ไหนอีกก็คอมเมนต์มาได้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย